My Little Pony ตอน โกงข้อสอบ เอาละจ้ะนักเรียน วันพรุ่งนี้ ใคร เอ้ยวันพรุ่งนี้ ครูถ้าครูพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะ เอาละพรุ่งนี้เป็นสอบไม่ใช่ ขอโทษจ้ะนักเรียน พอดีว่าคุณครูมึนอะครูไม่ได้ดมยาดมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ พรุ่งนี้สอบเหรอจะไม่ได้อ่านหนังสือเลยอ่ะเดี๋ยวนะสินะ นักเรียนอย่าเพิ่งเชื่อคุณครูสิว่าพรุ่งนี้สอบ ก็พรุ่งนี้ ก็พรุ่งนี้จ้ะ เออ วันนี้ไปอ่านหนังสือด้วยนะ อ๋อเหรอคะอ๋อครับ แล้วถ้าเอ่ออีกสองวันไปอ่านหนังสือนะจ๊ะแล้ว เออ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะสอบเลยนะจ๊ะสอบหนังสือวันนี้กับพรุ่งนี้อ่านหนังสือนะจ๊ะแล้ว ก็สอบได้เลยจ้ะ อ๋อเหรอครับ ใช่จ้ะ Rainbow Dash อ๋อครับ กลิ้ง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 วันนี้ก็เอ่ม ก็ พักเที่ยงแล้วนะ ก็ไปกินข้าวได้เลยนะ ก็เดี๋ยวตอนบ่ายจะอ่านหนังสือนะจ๊ะ พักเที่ยงแล้ว นี่ซาร่า มีอะไรเหรอ พอดีว่าเอ่ม พอดีว่าแล้วฉันจะอ่านยังไงอ่ะก็นี่ไงเตรียมเนี่ยหนังสือเนี่ยเราไม่สอนกันหรอกแต่ว่าแค่อ่านอ่ะเดียวไปละ เดี๋ยวนะซาร่าสกุตารูรอด้วย นี่ purple อะไรเหรอ อะไรเหรอไว้ เออไม่รู้เราจะทำได้ไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันใครฉันก็ยังไม่รู้อ่ะก็ต้องตั้งใจเรียนอ่านหนังสือสิเอ้าเหรอเรลิตี้ฉันไม่ได้ถามเธอสักหน่อยไปเถอะ นั่นสิ ไอ้พวกนี้นี่แสบจริงๆเรลิตี้ อะไรเหรอซูซาน ไม่เป็นไรหรอกเขาก็ยังเป็นอย่างนี้แหละอืมจ้ะ นี่ เรนโบว์ดัชมา อืมบทนี้ก็ บทนี้ก็ บทนี้อืมโอ้ย โอ้ยขอโทษนะจ๊ะ เออไม่เป็นไรจ้ะขอโทษด้วย อ้าว ลาล่าเธอก็มาเหรอ ใช่ฉันกำลังอ่านหนังสือเพลินๆเลยอ่ะฉันด้วยเธออยู่เออถึงหน้าไหนแล้วล่ะ หึ อ๋อฉันอยู่ถึงหน้า บทที่ห้าน่ะ อู้เหมือนฉันเลยฉันก็ถึงบทที่ห้าอ่ะเดี๋ยวเรานั่งตรงนู้นเถอะไปไปอ่านด้วยกัน อ่ะ เธอ เธอเอ่อ เธออ่านตรงไหนล่ะตอนนี้ฉันก็อ่านตรงนี้เหมือนกันอ่ะอ่านกันเถอะ สนุกจังเลยอ่ะเล่นบาสบอลเล่นเบสบอลเนี่ยเออนั่นน่ะสินี่พวกเธอเนี่ยไม่อ่านหนังสือกันหรือไงนั่นน่ะสินี่ก็จะสอบแล้วนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะไปอ่านทำไม ฮะแค่สอบแค่นี้เอง เฮ้ยนี่ถ้าเธอไม่ถ้าเธอไม่อ่านหนังสือเธอจะโง่นะเธอว่าเธอว่าฉันโง่ได้ยังไงฮะ หึ เธอว่าฉันโง่ได้ไง นั่นน่ะสิ เธอว่าพวกฉันโง่ได้ยังไง ก็พวกเธอเนี่ย ไม่อ่านหนังสือก็โง่สินั่นน่ะสินะ แถมยัง แถมยังโดนพ่อแม่ดุอีกด้วยแล้วก็ แล้วก็ ยึดค่าขนมด้วยวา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 ยเฮ้ยนี่หึงไปกันเถอะอืม เฮ้ไม่อยากสิท่า อันนี้บทนี้อ้าวซูซาเธอก็อ่านเหรอใช่ฉันอ่านบทที่ห้าน่ะอ๋อไปอ่านด้วยกันเถอะอืม มาขยับเป็นพี่ เดี๋ยวมีคนมาอีก อ้าวแอปเปิลบลูมเธอก็ยังอ่านเหรอฉันอ่านบทที่เจ็ดแล้วโอ้ทำไมเธออ่านเร็วจังล่ะก็อ่านตั้งแต่ตักเที่ยงโอ้โห แอปเออไม่ใช่สกุตาลู ฉันก็อ่านเหมือนกัน ฉันอ่านด้วยเหรอใช่ โอ้โหเรียนกันไปตับเลยนะ แล้วพวกเธอล่ะอ่านหรือยัง ยังไม่ได้อ่านเลยก็ช่างมันสิ อ่านหนังสือแล้วมีประโยชน์เหรอ มีสิเหมือนกับเธอที่เรียนมานั่นแหละไม่เป็นไรฉันก็จำได้ แค่จำได้เฉยๆนะ ฉันจำได้อยู่แล้วมันแม่นนะแม่นมากๆเลยไปละ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ มัน น่าทึ่งตรงไหนฮะกับการสอบ ก็การสอบนะพอสอบเสร็จแล้ว ปิดเทอมก็เอ่ม ก็ไปเที่ยว ไปอ่านหนังสือ ทำไมทำไมทำไม เนี่ยเรากำลังจะขึ้นป ห้าเอ้ยไม่ใช่กำลังจะขึ้นป สี่แล้วนะ แม่แม่ ไม่เป็นไรหรอกนะแหละป ป สี่นี่มันยิ่งยากขึ้นมานะแล้วปสามแล้วมันยังยากขึ้นนะ ทำไมไม่ฟังกันเลยนะ ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้อารมณ์ โอเคใช้ความคิดดีกว่า เออนักเรียน นั่งกันเป็นแถวเลยทำอะไรเหรอจ๊ะเนี่ย พอดีว่าหนูอ่านหนังสืออยู่นะคะอ๋อแล้วเอ่อ ไว้กับ กับเพอร์เพลทำไมถึงเดินไปโดยที่ไม่อ่านหนังสือเหรอจ๊ะ พอดีว่าไม่อยากอ่านนะคะเขาบอกว่ามันง่ายเกินอะค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมนะทำไม ทำไมถึงไม่อ่านหนังสือเนี่ยเดี๋ยวครูไปจัดการแป๊บหนึ่งนะ ครูไม่ต้องจัดการหรอกค่ะทำไมเหรอจ๊ะ ลาล่า เพราะว่าหนูจัดการเรียบร้อยแล้วเอ๊ะจัดการยังไงอะฮะ อืมอืม อืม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  ใครกันเนี่ย นั่นสิ โตทำอย่างนี้ได้ไง เอ๊ะ เออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเออ คุณครูใหญ่ สวัสดี ครูใหญ่ เอ่อครูใหญ่คะพอดีว่าเอ่อลูกศิษย์ดิฉันเอ่ออาจจะ ขอโทษด้วยนะคะลูกศิษย์ดิฉันเป็นอืม อืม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  ซาซาคุณซาซาแฟลชจะลงโทษยังไงดีคะไม่ต้องลงโทษหรอกแค่ อยากให้เขาอ่านหนังสือน่ะอุ้ย ครูใหญ่ซาซาแฟลชค่ะ อะไรเหรอ พอดีว่า ดิฉันมีเรื่องคุยกับ เอ่อคุยกับเอ่อ อืม ไว้หน่อยดีค่ะ เออคิดนานจังเลยนะ ใช่ค่ะขอคุยกับไว้ก่อนดีค่ะนี่ไว้ ลูกทำไมเป็นอย่างนี้ ผมผม ไอ้ อีลูกคนเด็กโอ้ย ไปได้ ครับ ขอโทษด้วยดิค่ะ ขอโทษค่ะไม่เป็นไร สไปดรอดิฉันด้วยค่ะ ไป อ่านกับ เพื่อน โอ้ยผมเจ็บมาก แล้วไม่มีที่ว่างให้อ่านแล้วนะฉันนั่งอ่าน ตรงพื้นหญ้านี่แล้วกัน ก็ได้ไปเอาหนังสือมาก็ได้ ฝากดูลูกฉันด้วยนะคะเอ๊ะฝากดูเลือกลูกน้าด้วยนะจ๊ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะได้เลยค่ะคุณน้าได้เลยค่ะ ได้ครับ ไปเอาหนังสือมาอ่านโอเค หนึ่งชั่วโมงต่อมา อ่านจบแล้วเอ๊ะทำไม เอ่อ ทำไมไว้กับ พ่อพ่อถึงมันยังไม่มานะ หรือว่าจะแอบ เฮ้ยแอบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปด้วยไปกันเถอะ ไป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 ณ ที่ห้องพระครู เฮ้ยตายแล้วดูสิ เงียบได้โอเค ไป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  อืม มีเสียงอะไรกกกกเกะนะลองไปดูสิ โอเคค่ะได้เลยค่ะ ไปใส่ไปใต้โต๊ะแล้วกัน โอเคใส่ไปใต้โต๊ะแล้วเอ อืม ไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าได้ยินเสียงเกาะแกะเกาะแกะนะ เสียงเวทมนต์ของเธอหรือเปล่าฮะทไวไลท์ ขอโทษค่ะ <laughs> โอ้ย ช่างมันเถอะ อืม อ่ะฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ฉันไปด้วยค่ะดิฉันปวดพอดีเออฉันเข้าไปด้วยค่ะ นี่ไง ขอดูเฉลยหน่อยดีกว่าเฮ้ยยึดเฉลยยึดเฉลยไปไหมโอเคยึด เฮ้หายไปไหนน่ะ อะไรเหรอ เฮ้ยเฉลยหายทำไมไงเนี่ย เอ๋หรือว่าลูกฉัน เก็บเก็บเก็บโอเค ลูกอะไรเหรอครับ นี่ลูกแอบเอาเฉลยไปใช่ไหมคะ ไม่ได้เอาไปนะครับผมไม่ได้เอาไปจริงๆ แต่ขอค้นตัวลูกหน่อย ไม่มีแฮะ อืม ไม่มีสงสัยไม่ใช่เธอสงสัยอาจจะ เป็นพวกนั้น ก็ได้นะ ได้เลยครับแม่ อืม ใช่ครับเออนะไม่ใช่เหรอช่างสิ ช่างมาเถอะ น่าจะเป็น พวก น่าจะเป็นพวกลาล่าครับ อ๋อเหรอได้จ้ะ โฉยไอ้กากนี้แหละหนี ทำไมวิ่งเร็วกันจังนะ โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืม กดไลค์ และ อย่าลืม กดแชร์ และอย่าลืมอีกกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ พวกเรารีบกันเถอะ อะไรนะ บ๊ายบาย